วันนี้มาไหว้พระที่พระนครศรีอยุธยากันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มากันที่วัดพระงาม คลองสระบัวนะ ก็เป็น อีกวัดหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดอยุธยานะครับ อยู่นอกเกาะเมืองนะครับผม ทางเข้าก็เข้ามาทาง วัดหน้าพระเมรุนะครับ เลยเข้ามาสัก เจ็ดแปดร้อย เมตรนะครับ มีถ้า ใช้ จี พี เอส ก็จะง่ายหน่อยนะครับ มาตาม จี พี เอส เลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันครับ วัดพระงามนี่ก็เป็นวัดร้างนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนต้นนะ ก็ถูกทิ้งร้างไว้ตั้งแต่ ตอนเสียกรุงครับ พศสองพันสามร้อยสิบ ก็จะมีจุดเด่นก็คือ ประตูแห่งกาลเวลาครับ คือมีต้นไม้โอบรอบซุ้มประตูไว้นะครับ อยู่ด้านหน้าครับ ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปตอนเย็นๆนะ ก็จะมีแสงพระอาทิตย์ ส่องทะลุประตูไป คล้ายๆกับว่าเป็นประตู มิติครับ ซึ่งทำให้ เสมือนว่าก้าวผ่านไปอีก ย้อนไปในอดีต นะครับผม แต่วันนี้เรามาตอนเที่ยงๆนะ ยังไม่เห็นแสงครับผม เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระด้านในกันครับ เข้ามาถึงตรงนี้ก็เดี๋ยวไป ไหว้พระกันก่อนนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนก็ บูชามาจากสถานที่ใกล้ๆที่จอดรถครับ มีจุด ให้บูชาดอกไม้ธูปเทียนอยู่นะครับ ไหว้พระเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปชม ภายในบริเวณวัดกัน เรื่อยๆนะครับ ชม สถานที่โบราณของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ ด้านหน้าเรานี่ก็น่าจะเป็นพระอุโบสถนะครับ เพราะว่าการสร้างวัดสมัยก่อนก็จะมี พระอุโบสถอยู่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ ข้างๆก็จะมีร่องรอยของใบเสมาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกัน ข้างหน้าก็คือเจดีย์ประธานครับ เจดีย์แปดเหลี่ยมนะ เป็นของโบราณสมัยเก่าก็ วัดนี้ก็เป็น วัดร้างนะ แต่บางส่วนก็เหมือนจะมีการบูรณะขึ้นมาบ้างแล้ว ก็เป็นวัดเล็กๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็นิยมมาเหมือนกันนะ วัดพระงามครับ เดี๋ยวเราไปชม โบราณสถานเก่าๆของประเทศไทยเรานะครับผม ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม ซึ่งเป็นเจดีย์ประธาน ของวัดแห่งนี้ครับ ก็ยังคงสภาพอยู่ ประมาณนี้ครับ ด้านล่างก็จะมี ป้ายเขียนบอก รายละเอียดของเจดีย์ ไว้ตรงนี้ครับ ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ ศึกษาอ่านดูนะครับผม รอบๆวัดก็ เงียบครับผม ก็เป็นทุ่งนาเป็นบ้านเรือนครับ นี่ก็จะเป็น ใบเสมาเก่านะครับผม ก็ชำรุดทรุดโทรมไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินไปชมจุดเด่นแล้วก็ไฮไลท์ของวัดพระงามกันนะครับ ไฮไลท์ของวัดพระงามก็คือซุ้มประตูที่ โอบอุ้มไปด้วยต้นโพนะครับ ตรงนี้ก็คือซุ้มประตูที่ มีต้นโพ ขึ้นโอบล้อมไว้นะครับ ทำให้มีความสวยงามแล้วก็แปลกตานะ เป็นที่นิยมชมชอบของนักท่องเที่ยวครับ นิยมมาถ่ายรูปกันตรงนี้ เปรียบเสมือนประตูกาลเวลา เวลาพระอาทิตย์ตกดินตอนเย็นๆก็แสงก็จะทะลุมา ตรงที่เรายืนอยู่นี่นะครับ ทำให้มีความงดงามนะครับผม ก็วันนี้ก็พามาชม วัดพระงามตรงที่คลองสระบัวนะครับ เป็นวัดวัดร้างแต่ก็ยังมี นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวก็จะถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่วัด พระขาวดีกว่าครับผม คลิปนี้มันจะสั้นเกินไปครับ ไปวัดพระขาวกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มากันที่วัดพระขาวครับ อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตรงนี้ก็เป็น เรือนไม้ที่ด้านบนก็ จะมีสรีระสังขารของ หลวงปู่ทิมนะครับ เกจิอาจารย์ชื่อดังของ เมืองอยุธยานะครับ ก็สรีระสังขารท่านก็ไม่เน่าเปื่อยครับ ทางวัดก็จัดให้ประชาชนได้มากราบสักการะอยู่ด้านนี้ครับ ด้านหน้าก็มีประชาชนมา ไหว้หลวงปู่ทิมกันนะครับผม แล้วก็ กิจกรรมฝาผนัง ก็จะเป็น ลายรดน้ำแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ พุทธประวัตินะครับผม ก็สวยงามมากครับ เป็นลายรดน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราไป ไหว้หลวงปู่ทิมกันนะครับ ไหว้หลวงปู่ทิมเรียบร้อยแล้วก็ไป ตรงจุดอื่นๆภายในวัดกันนะครับ ด้านหน้าก็เป็น สถานที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ก็วันธรรมดาค่อนข้างเงียบเหงานะ ตรงนี้ก็เป็นเรือน ไม้อีกหลังหนึ่งที่ ด้านบนก็บอกว่า นมัสการแล้วก็ปิดทองหลวงพ่อขาวหลวงปู่ทิม เราขึ้นไปดูกันครับ ด้านนี้ก็เป็นรูปเหมือนของ หลวงปู่ทิมนะครับ ให้ประชาชนได้มาสักการะบูชาได้อีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านในก็จะเป็น ลวดลายของงานลายรดน้ำนะ ที่วิจิตรบรรจงสวยงามนะครับ อยู่ทางด้านนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราไปไหว้ พระประธานที่อยู่ในพระอุโบสถ ด้านหน้าเนี่ยครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ ซึ่งสร้างทดแทน หลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อขาวครับที่เป็น พระประธานที่อยู่ด้านใน พระอุโบสถกันนะครับ ด้านหน้าคือหลวงพ่อขาวนะครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ก็เป็น พระประธานประดิษฐานอยู่ใน พระอุโบสถแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป กราบไหว้หลวงพ่อขาวกันนะครับ ด้านภายในพระอุโบสถก็จะมี จิตรกรรมฝาผนังที่ สวยงามนะครับ อยู่ภายในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปการเที่ยววัดไหว้พระที่ พระนครศรีอยุธยานะครับ ก็จะมีวัดพระขาว แล้วก็วัดพระงาม ที่ไปมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่อง คนธรรมดาพาเที่ยวนะครับ จะได้มีกำลังใจพาท่านผู้ชมไป ยังสถานที่อื่นต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ